คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับรถ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว Hybrid Tech ตัว top สุดเลยนะคะ ตัวนี้ option ให้มาครบมากๆ มีตัวช่วยจอดด้วยนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำพี่ขาใครมองหารถนี้อยู่นะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ตัว top สุดปี สองพันสิบเก้า ค่ะ การันตีสภาพเดิมรถสวยค่ะ พี่ๆขาตัวนี้นะ ให้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยจอดด้วย option ให้มาครบเลยสนใจยังไงพี่ๆขาสามารถติดตามรายละเอียดได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะได้กล้องหน้าหลังนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ คันนี้ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสน หกหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่อ่ะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน จริงๆค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เครดิตดี จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะคะ ด้านข้างค่ะ เส้นลายสวยมาก สันเหลี่ยมคม ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกับอีก ห้าพัน โล ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ เป็นตัว Hybrid Tech ทำงาน สอง ระบบ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะคะ ก็ถือว่าแรงมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของอัตราการบรรจุน้ำมันนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ลิตรค่ะ พี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดทำงาน สอง ระบบนะ การันตีสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กสวยมาก เป็นโครเมียมนะคะ เป็นแบบ two-tone นะ เป็นตัวสีเงินนะ ไม่ใช่โครเมียม เป็นสีเงิน ตัดกับสีเทานะคะ สีเทาอ่อนๆนะคะ ก็ดูแบบหรูหรานะคะ ดูเป็นแบบ luxury มากๆเลย ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ แม็กห้ารูค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นยางปี ยางปี สองพันสิบแปด ค่ะ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พี่ๆค่ะ การันตีสภาพเดิมนะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แล้วก็คันนี้นะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ และที่สำคัญมีกล้อง Honda Lane Watch ด้วยนะคะ ก็คือกล้องมองมุมอับฝั่งด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ คิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมค่ะ เพิ่มความหรูหราเข้ามานะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกค่ะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาดูภายในสักนิดหนึ่งภายในคุมโทนสีดำตรงนี้นะคะ ก็ได้เป็นลายไม้ด้วย ได้เป็นเบาะหนังค่ะถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้าคู่หลังด้านข้างค่ะ เป็นม่านนิรภัยด้วยนะคะ เบาะหนังนะคะแบบสัมผัส top เอ่อ soft touch นะคะ ก็คือสัมผัสแบบนุ่มนวลอ่ะเมื่อกี้นะคะกุญแจอยู่ด้านในนะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นกุญแจแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ มีสตาร์ทรถได้ด้วยนะ สตาร์ทรถผ่านจากรีโมทได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ให้ดูภายในคุมโทนสีดำและที่สำคัญค่ะ มีสลูปนะคะ หลังคาให้ด้วยอ่ะมาดูตัวน็อตโครงสร้างตัวรถดีกว่า โครงสร้างตัวรถต่างๆนะคะ การันตีสภาพเดิมพี่ๆค่ะ สภาพรถเดิมสวยมากแผงประตูค่ะ ได้เป็นสีดำตัดกับลายไม้ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็ได้เป็นสีเงิน อันนี้เป็นหนังนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ กระจกเดิมค่ะพี่ๆค่ะสันเหลี่ยมคมเดิมสวยมาก กระจกเดิมรอบคัน ภายในนะคะ ได้เอ่อแอร์หลังด้วยนะคะ ภายในได้แอร์หลังด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำอ่ะนี่ค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะด้วยกัน หรือว่ากระเป๋าจิงโจ้นั่นเอง มีสลูปให้ค่ะ ตัวรับสัญญาณนะคะ ได้เป็นแบบ shark fin ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิม ถ้าใครสนใจเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ มีม่านนะคะ ม่านด้านข้าง นี่ค่ะ ระบบไล่ฝ้านะคะเอ่อตัวนี้นะคะเป็นกระจกตา Honda ด้านท้ายเดิมสวยสีเทานะคะ แม็กด้านหลังแม็กเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ มีกล้องทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ เพื่อมองมุมมองนะคะ คือให้ความปลอดภัยได้ครบคุ้มค่าจริงๆ มีระบบนะคะในเรื่องของถอยจอดให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนบข้างหรือว่าเข้าซอง ตัวนี้ให้แบบว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ มีระบบนะคะเอ่อก่อนการชนนะคะ เตือนด้านหน้าด้านหลัง ให้เอ่อในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เป็นแบบเทคโนโลยีเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัว Hybrid Tech ตัวท็อปสุดของ Honda ด้วยเอามาดูฝั่งนี้ค่ะ คือคันนี้สภาพเดิมสวยมาก ไม่มีชนหนักนะคะ แล้วก็ตัวน็อตด้านหน้าด้านหลังสภาพรถนะคะ เดิมภายในทรงสปอร์ตค่ะเอ่อในตระกูลของ Honda นะคะ เขาจะออกแบบมาให้รถแต่ละรุ่นแต่ละคันนะ จะออกแนวสปอร์ต สปอร์ตอยู่แล้วเนาะนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาค่ะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ ตัวนี้มี Paddle Shift นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ค่ะ มีบลูทูธนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ หน้าจอนะคะ พี่ๆขาเป็นแบบทัชสกรีนเบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่แล้วก็แผงประตูตรงนี้ แผงประตูกับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะ มี Memory Set นะคะ ก็คือสามารถนะคะเมมในส่วนของเบาะได้นะคะ ปรับระดับนะคะ เมมไว้ระดับที่หนึ่งระดับที่สองถ้าใครมาปรับเบาะของเราเนี่ย พอเรากดที่หนึ่งก็จะปรับเบาะตามที่เราตั้งไว้นะคะ ตรงนี้นะคะฝั่งด้านหน้านะคะ กระจกด้านหน้าเป็นออโต้นะคะ ที่เปิดด้านในเป็นวัสดุสีเงินตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ ปุ่ม Push Start ค่ะพี่ๆขา เหยียบเบรกกดปุ่ม start นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นระบบไฮบริดทำงาน สอง ระบบด้วยกันนะคะ มีกล้อง Lane Watch นะคะตรงนี้นะคะ มีกล้อง Lane Watch ตรงนี้ค่ะ เป็น Honda Lane Watch นั่นเองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Charger นะคะ ก็คือ Wireless Charging นะคะ มี ยู เอส บี Power Outlet นะคะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะนะคะ มองมุมได้นะคะ หลากหลายมุมด้วยกันนะคะพี่ๆคะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาทดลองขับได้ คอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะก็ได้เป็นแบบออโต้นะคะ คือกล้องพูดผิด กล้องไม่ใช่กล้อง กระจกมองหลังนะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะคะ ก็มีในส่วนของอ่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสลูปนะคะสลูปเปิดด้านบนนะคะเปิดด้านบนได้ แล้วตัวนี้ก็คือใส่แว่นตานะคะ ใส่แว่นตา ก็สามารถเปิดนี่ก็จะเป็นไฟนะคะ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เปิดสลูปก็จะเปิดตรงนี้ อ่ะ เปิดให้ดูก็ได้ นี่ค่ะ อ่ะ จะเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะปิดตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ สนใจยังไงสามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของลูกเล่นนะคะ มี parking sensor อ่ะ เปิดดูนิดนึง มี parking sensor ค่ะนะคะเอ่อมี ในส่วนของเนี่ยค่ะ มีข้อมูลอันนี้การลื่นไถลนะคะอ่ะมีลูกเล่นให้เราเล่นต่างๆ มากมายพี่ๆค่ะ ตัวเนี้ยเป็นตัวเอ่อ Luxury เลยนะคะ ให้ความคุ้มค่า option ให้มาครบหน้าจอนะคะ มองแบบสบายตามากๆ เลขไมล์หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน โลเองนะคะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันแปดร้อย ตีไป หมื่นห้าพัน ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ขึ้นละกัน สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง ขึ้นค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ให้ดู ด้านหลัง สนใจยังไงทักมาได้เลย นะคะ นี่ก็จะมีตรงเท้าแขนตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็มีช่องใส่ของอเนกประสงค์ต่างๆ สนใจค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูเอ่อห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะว่าเอ่อมีความกว้างนะคะ หรือว่าตัวรอยน็อตรอยต่อต่างๆ คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะเอามาดูด้านหลังสักนิดหนึ่ง จะบอกว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆ แล้วก็สามารถนะคะ เปิดช่องตรงนี้นะ เอื้อมมือจากด้านในออกด้านนอกได้ด้วยนี่ค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ปะยางฉุกเฉินนะคะ รถรุ่นใหม่ๆ จะเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินมากกว่านะคะ นี่ค่ะ อ่ะ สนใจยังไงนะคะ ทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า สนใจทักมานะ ด้านหน้านะคะเป็นโช้คด้วยที่เปิดฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะ ตัวรอยเมคอาร์ตต่างๆ คอนโซลด้านหน้า นี่นะคะ เบ้าโช้ค ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ การันตีสภาพเดิมเครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ ดูตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ พวกรอยเมคอาร์ตนะคะ มกอยู่ครบชัดเจนนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆ นี่ค่ะให้ดู สนใจยังไงทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ไฮบริด เป็นตัว Tech นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของอ่า Honda เลยนะคะ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ พี่ๆขามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ ในส่วนภาษีพรบเราก็มีให้ครบเลยนะคะ เรามีให้ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ พี่ๆขาการันตีสภาพเดิมสภาพสวยมากคันนี้นะคะ ขับมือเดียว ขับมือเดียวค่ะ ในเล่มพี่ได้เป็นมือสองแท้แน่นอน สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ